ตอนนี้ครับก็จะมีผู้เล่นใหม่ก็เห็นก็จะเป็นลูกของมีนี้ร่างทองนะครับแล้วก็ฮาคิของฟิลนะครับผม มีแค่นี้ครับผู้เล่นใหม่อะตอนนี้ผู้เล่นเก่าหมดเลยไปละ
ยินดีต้อนรับ
โอเคครับขอบคุณที่มาเล่นด้วยกันนะครับผมบ๊ายบายครับขอบคุณมากครับผมไว้เจอกันใหม่ไว้เจอกันใหม่เจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับเจอเมื่อเกิดต้องการ นะตอนนี้ครับตัดภาพไปที่ อันเลนฮะอันเลนป่าครับผมต้องบอกว่าเดือดจริงๆครับคนคนนี้ฮะ นะเลนที่เจอกันเลยที่สุดก็คือเลนกลางครับสำหรับก็อยากเล่น บายครับบ๊ายบายครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการฮะ <laughs> ก็ติดเป็นจำใจของช่องนี้นะครับผม สวยเลย เพราะว่าเกมทุกเกมมักจะเค็มเสมอครับก็คือเกลือนะครับ <laughs> สวยเลยครับจังหวะนี้ยังไงต่อฮะ ก็มาเคลียร์คลิปกันก่อนนะสำหรับ2 carry ครับใครจะ2ก่อนฮะตอนนี้เหมือน ทูเลนจะ2ก่อนฮะแล้วมาเติมที่เลนบนนะครับผม ไม่เติมครับแค่มาเช็คพุ่มฮะแต่ตอนนี้ซิมของเรามาป่วนป่านะครับผม ไม่รู้จะป่วนได้นานแค่ไหนครับสำหรับร่างทองของเราฮะสตาร์ทเข้าไปหนึ่งทีแต่หลบมาได้ฮะ โอเคฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ สถานการณ์แบบนี้แล้วก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยสกายวีดึงมาแล้วครับเดินเข้ามาครับแล้วยิงเข้าสตาร์ทไปหนึ่งทีแต่โดนยอนยิงสวนเหมือนกันครับสำหรับ2เทพ carry ยุครุ่งเรืองฮะ ไม่ว่าจะเป็นเทพยอนเทพ แวนนะครับผม สวยแล้วแล้วตัดภาพไปที่เลนโบดีกว่ามีประเด็นครับส่วนนี้เจ็บคู่ครับแล้วก็ตีมาโพแต่ flicker หลบไปได้ครับผมมาหมัดของเขามันแรงจริงครับนึกว่าไซตามะเอาตัวนี้เป็น skill ไซตามะได้นะครับตัวนี้ผมว่าไซตามะยิ่งกว่าอีกโคตรแรง ตอนนี้ฮะก็มาอยู่ครับแล้วยิงเข้าไปสอนศักดิ์สิทธิ์ครับยิงฟรีสปอร์ตและ stun เข้าไปใน stun ไม่โดนครับแต่โดน stun สวนครับสำหรับวิ่งของเราครับมีประเด็นหรือเปล่าครับตอนนี้มี carry 2นะฮะแหมมี carry อีกคนที่เป็น carry ครับส่วนอีกคนเป็นโลมิงนะครับผมโลมิง ทำไมไม่มีใครชอบเล่นโลมิงกันเลยก็ไม่เข้าใจ ว่ามันเกิดอะไรขึ้นทำไมคนถึงไม่เล่นโลมิงกัน จากนี้ฮะมีประเด็นครับตอนนี้ฝั่งสีฟ้ามาออกกันที่เลนล่าง4คนครับแล้วยังกระโดดจะลุมจนได้หรือเปล่าแต่ตอนนี้เหมือนเจ็บเองฮะแบบนี้ฮะใส่เข้าไปครับเดินเข้ามาครับก็อยากเล่นครับจะเอามังกรนะอยู่นี้วันนี้เอามังกรครับแต่เหมือนจะรู้ทันครับเราใส่มาครับแต่นี้ โตโร่นำนานเราโดนครับแต่กระโดด งงไว้แล้วกันครับโตโร่บอกว่า ใช่ครับสร้างห้องครับผมและคนเกินครับ แล้วตอนนี้ครับเหมือนจะโดนครับกระโดดเข้ามาใส่แล้วลุม3ลุม4เก็บคิวไปได้ครับจะเป็นฟอร์เรนก็มาเลยครับฉันไม่เคยกลัวครับสองคนนี้กู้เด็ดมาครับคือตอนนี้สร้างห้องกันครับแล้วก็คนเกิน10คนนะครับผมก็เลยไม่ได้เล่นก็เลยมานั่งพากแทนครับผม สวยงามครับผู้ใดสนใจเล่นด้วยก็เข้ามาได้นะครับพร้อมเสมอเมื่อเธอสนองฮะเดี๋ยวนี้หลายจังหวัดธรรมชาติเลยครับก็มีประเด็นกันหรือเปล่าฮะยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะต่างคนก็ต่างฟาร์มเมืองสถานการณ์แบบนี้ต้องบอกว่า เกมนี้ครับเขาใช้จิตวิทยาในการต่อสู้ครับเขาไม่ใช้ฝีมือ มานะเขาไม่โดนกันแบบด่านๆครับเขาใช้ฝีมือครับเขาใช้แบบอ่านเกมกันไว้ ตอนนี้ครับมาตีบ้านกันไปก่อนฮะตอนนี้ซีของเราครับสตันเข้าไปนิดนึงฮะและยิงบ้านกันไปอยู่ครับ เอาเรื่องจริงฮะตอนนี้ ยังไงครับล่างทองสตันได้สวยงามครับและยอนยิงฟรีอยู่ครับและพยายามจะอมครับแต่ยอน flicker มาแล้วยอนบอกไม่อยู่แล้วจ้าก็ต้องมาใส่ในกระโดดกิ้งได้สวยครับแต่เก็บ kill ไปได้สวยงามครับสำหรับฝั่งสีแดงครับและเก็บไป2ครับแล้วเมื่อกี้มาครับแต่ตอนนี้ซาต้ามาแบบนี้มี4ขออนุญาตบอยบินเลยหรือเปล่าครับจะบินหรือเปล่าอยู่นี่จะบินเลยหรือเปล่าและมี skill ไปเนี่ยบินอย่างครับแม่บอยบินโชว์แล้วครับขออนุญาตเป็นอิสระและกันอยากเป็น flicker เข้ามา stun เข้าไปแต่ stun โดน creep แล้วก็โดน skill ไปเอาเรื่องยิงฮะแต่ตอนนี้ครับเหมือนตัวป่าฝั่งสีฟ้าจะเกิดมาแล้วครับการลงมา stun แล้วเอากอนตีไป สับเร็วขึ้นอีกคิโตเร็วขึ้นอีกแล้วเก็บ kill ไปได้ครับแต่ตอนนี้มีประเด็นกันที่เรนโบว์ฮะจังหวะนี้ใส่เข้าไปครับลาม3ลาม4ลาม2และเก็บ kill ไปได้สวยงามจริงๆฮะ แม่ฮาคิของฟิลนะฮะเขาไม่เอาเรื่องอยู่เป็นตึงเพื่อนนะคุณคนนี้ ตอนนี้ก็มาเคลียร์คลิปกันต่อนะครับสำหรับตัวโลกตำนานครับตอนนี้หลังจากที่จบประเด็นก็ต่างคนต่างมาเคลียร์คลิปครับและฝั่งสีฟ้าครับขออนุญาตเอามังกรครับเพื่อความได้เปรียบแล้วกระโดดเข้ามาแบบนี้ครับโตโลมันจะรอดหรือไม่ครับโตโลตำนานนี้ จากเสือกลายเป็นเหยื่อตลอดฮะช่วงนี้ <laughs> จะไปฆ่าเขาแต่โดนลุมสามตลอดนะคนคนนี้ฮะโอ้สวยงามครับและเรียบร้อยครับเหยื่อของเราตาย อยู่นี้ครับก็มาเคลียร์คลิปกันก่อนนะฮะ ยังไงต่อครับ carry ตัวใหม่ของเราครับทิ้งชื่อไว้ตำนานฮะจะไหวหรือเปล่าฮะ ใส่เข้าไปครับมีประเด็นก็ใส่เข้าไปฮะ จังหวะนี้ฮะมันยังไงฮะ ไม่อะไรครับภาคนี้เป็นไงแล้วครับสวยเลยเพื่อนสวยเลยเพื่อนตอนนี้ครับแต่โดนลุมครับเหมือนฝั่งสีแดงจะโดนลุมครับโดนยีฟีเจ็บและเรียบร้อยครับตายไปหนึ่งฮะซิปโป่งเข้าไปแล้วกิ้งหลุนๆเข้าไปแล้วหลบมาก่อนแล้วก็ลงมาใส่แล้วเดี๋ยวนี้เหมือนจะไม่รอดอยู่ดีและเรียบร้อยครับไม่อ้าว กลายเป็นฝั่งสีแดง กลายเป็นฝั่งสีฟ้าที่ตายเองครับโดยซิปของเราครับรับบทเป็นนักเลงที่เปิดก่อนและตายก่อนเสมอมาสวัสดีฮะ ตอนนี้ฮะ มาเคลียร์คลิปครับไม่มีอะไรครับฟอร์เรนครับ1-1กันครับ1-1กันหรือเปล่าฮากิของฟิว น้องสกัดบอกว่า1-1กันเปล่าครับน้องสกัดเข้ามาต่อยครับแม่1-1แบบแอบตีอ่ะ1-1แบบแอบตีอ่ะ ไม่ไหวแล้วครับขออนุญาตเลยตัวร่นมันกุมสายเดิมฝั่งเขาอันตีสวนมาแล้วอันตีเข้ามาสวนเหมือนกันครับโดนใส่ขยุกขยับไปแล้วมันทุบมาดูแล้วเก็บ ไปได้ครับแต่โดนต่อยไป1หมัดและเรียบร้อยล่วงครับแม่2ลุมนี้ไม่ไหวครับถึงไม่จะเป็นเทพฟอร์เรนก็ตามฮะ เอาว่ะตอนนี้ก็มาเคลียร์คลิกกันไปก่อนนะฮะจังหวะแบบนี้ฮะสวยงามจริงฮะ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นฮะแล้วตอนนี้คลิปเข้าไปได้สกัดของญาติตีบ้านแล้วกันทุบไปหนึ่งทีครับแรงบอลสมควรและต่อยบ้านแตกแหกขบวนครับแต่ตอนนี้ฝั่งสีฟ้าตำรวจมาล้อมไว้หมดแล้วครับคุณทำลายทรัพย์สินของฝั่งสีฟ้าครับเขาไม่ยอมปล่อยจริงๆแต่ก็ยังรอดกลับมาได้ครับคนนี้ฮะถึกเหลือเกินแรงเหลือเกินแม่ดูเดือดจริงๆเอาเลยฮะตอนนี้ก็มาเคลียร์คลิปกันก่อนนะแอคสาวตึงๆแล้วครับเคลียร์เข้าไม่จะเอาหรือเปล่าแต่ฟอร์เรนไม่ยอมไม่เอาครับแต่ตอนนี้ carry มาตีบ้านครับใส่เข้าไปทีใส่3ใส่4คนจีนเขาเอาบ้านกันแล้วใส่บ้านแตกกันไปก่อนนะ flicker เข้ามาอาติงัดหน้าเข้าไปทีแล้วใส่เข้าไปใครอยู่ใครจะไปก็มาดิครับก็มาดิครับแม่ตายคู่ครับสองเทพเมื่อเราตายครับเทพยอนเทพเป็น นอนไม่ลองกังวลกับพื้นหรือเปล่าเดี๋ยวนี้สวยงามครับตัดภาพที่เลนบนนะตอนนี้มีประเด็นหรือเปล่าครับฝั่งสีฟ้าอมเข้ามาทีแล้วกิ้งหลุนหรือเปล่าไม่หลุนครับขออนุญาตบอยบีไปก่อนครับแต่ฝั่งใบมันค่อนข้างถึกฮะ เอาเรื่องมา สวยงามครับยังรอดกลับมาได้ครับแต่เหมือนป้อมน่าจะไม่รอดแล้วจังหวะนี้ แต่ว่าไม่มีใครเอาอยู่ดีครับเนื่องจากเลือดรูกันหมดฮะสวยงามครับป้อมยังคงรอดชีวิตกลับไปได้อีกหนึ่งครั้งตอนนี้คลิปกลางเข้าแบบนี้ฮะซิปของเราจะเอาเลยหรือเปล่าครับตอนนี้ยังสตันเข้าไปหนึ่งทีฮะ แต่ไม่มีอะไรเกิดขึ้นครับเนื่องจากเป็นโรมมิ่งทำอะไร ไม่มีเดบิตเท่าไหร่แล้วครับเจ้าดี สวยงามมากสวยงาม มีประเด็นแล้วฮะแต่ตอนนี้ซันต้าเหมือนจะมาแล้วครับสำหรับอยากเล่นนะฮะอยากเล่นปล่อย skill เข้าไปแล้วบวยบินเข้าไปครับคนนี้บิน3บิน4แต่พอเขาได้ออกมาแล้ว ulti สวนกลับมาครับแต่ไม่เจ็บเท่าไหร่ครับตอนนี้ซิปพยายามอมเข้ามาทีแล้วหลบหลีกมาไปก่อนฮะแล้วกิ้งหลุดๆถอยออกมาแม่ ตาหน้าหนูเล่นด้วยได้ไหมมาครับมาฮะเป็นผู้หญิงด้วยเป็นผู้หญิงด้วยยังไงก็ได้ล่ะครับเนี่ยเป็นผู้หญิงด้วยอ่ะ สวยงามครับสวยงาม มาครับผมตอนนี้ครับมีประเด็นก็ใส่กันไปก่อนนะฮะ ตอนนี้ครับ ยังไม่มีอะไรเกิดขึ้นต่างคนต่างฟาร์มครับแต่ฝั่งสีฟ้าครับจะเอามังกรนะฮะขออนุญาตดักสเลเยอร์ครับและใส่ตีกันไปก่อนนะ อะไรวะเนี่ย skill ของ carry ตัวใหม่นะฮะยังดูเดือดเลือดฟาดเลยทีเดียว ตอนนี้ฝั่งสีแดงเหมือนจะหนุ่มเป็นปีเตอร์ อะไรนะ แต่ซานต้าไม่ไหวแล้วคราวนี้บอยบินครับและบินสวยงามเก็บเทพแวนไปได้นะผมวันนี้ฮะสวยงามจริงตอนนี้เหมือนจะโดนลุมครับสำหรับฟอริโตเราแต่ว่าลำส่วนลำสามครับเป็นแค่ตัวบางอย่ามาห้าวกับฉันเป็นเรียบร้อยครับแม่แต่แรกไปได้หนึ่งครับแต่ฝั่งสีฟ้าเข้ามาเติมได้ทันแล้วเก็บเข้ามาหนึ่งครับและ3-2ลุมแบบนี้ก็ทุบไม่น่าจะรอดแล้วเรียบร้อยครับตายไปอีกหนึ่งฮะแม่ดูเดือดจริงแต่สกัดไม่ยอมปล่อยแล้วกระโดดตีตีทุบไปทีแล้วกิ้งหลุนๆเข้ามาครับแล้วโดนยกแบบนี้ไม่น่าจะรอดแล้วเหือจากจะเป็นเสือกลายเป็นเหยื่อซะเองอีกแล้วฮะเจ้านี้ฮะ สวยงามจริงฮะเจ้านี้ก็มายิงฟรีครับแอคสามตึงโดนยิงฟรีครับเจ้านี้สองทักษิเข้าไปครับแต่ด้วยแอคสามตึงเข้ามาแล้วดูเลือดส่วนครับแต่สตาร์บอยบินเข้าไปใส่นัวนัวตรงนี้มีประเด็นแล้วใครอยู่ใครจะไปก็วัดกันไปแล้วเรียบร้อยครับล่วงฮะโอ้โหดูเดือดจริงเกมนี้ผมว่า ใครได้เปรียบเสียเปรียบไม่รู้แต่รู้แน่ๆคือโคตรมันฮะโคตรดูเดือดกันเลยครับสำหรับสกายของเราB1ครับยังไงจะเอาหรือเปล่าสวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ใครมา นั่งฮอวะ โอ้ฮอเสียงฮอ เสียงฮอ เฮลิคอปเตอร์เฮลิคอปเตอร์แต่ตอนนี้ครับไม่ไหวแล้วฮะฮอมาก็ไม่สนใจคนนี้ลามนะฮะตอนนี้ฮะตอนนี้ยังไงต่อฮะ หนูเดี๋ยวหนูเล่นบัตเตอร์ไฟอ๋อโอเคมา ต้องคุยกันเองแล้วนะพี่ไม่ได้เล่นด้วยคุยกันเองแล้วคุยกับเด็กทีมเอง สวยแล้วครับตรงนี้มีประเด็นก็ใส่ครับตอนนี้ครับกระโดดมาแล้วต่อยหน้าไม่ต่อยครับแหมแค่ขู่ให้ตกใจเล่นให้เขาเสีย skill เฉยๆฮะตรงนี้ฮะยังไงต่อสวัสดีครับสวัสดีครับทักทายครับผมใครเข้ามาก็พูดคุยทักทายกันได้นะครับส่วนใครที่ ถ้าชอบนะครับก็อย่าลืมกดติดตามเป็นกำลังใจให้ผมได้นะครับผมสวยงามมากสวยงาม จังวันนี้ฮะ ยังไงต่อครับมีประเด็นกันหรือเปล่าฮะผมขอบคุณที่กดติดตามครับผมแม่สวยเลยจริงๆคนเขาอยากกดติดตามให้ผมอยู่แล้วแต่ว่าถ้าผมไม่พูดคือเขาก็ไม่กดไงเดี๋ยวเลยเพื่อนกระโดดเข้ามาใส่ครับตอนนี้นัวตามทางครับซิปองเข้าไปทีอมใครได้หรือเปล่าไม่แน่ใจกระโดดกิ้งดุมลุนเข้าไปทีมีประเด็นครับสกัดเข้ามาสตันหนึ่งทีแต่โดนยิงฟรีครับแต่นี้กระโดดเข้ามาใส่นัวจริงๆครับไม่รู้จะไปยังไงครับแต่ แม่ แต่นัวครับ ระหว่างนัวครับก็ฝั่งสีฟ้าเหลือ2ฝั่งสีแดงเหลือ1ครับพลาดได้แค่นี้ครับ ตามนัวตามท้ายฝั่งสีฟ้าเหลือ1ฝั่งสีแดงเหลือ2โอ้ยฝั่งสีแดงเหลือ1ฝั่งสีฟ้าเหลือ2ครับตอนนี้ครับมาดิครับใครอยู่ใครจะไปใครจะแรงกว่ากันแล้วก็โดนมาใส่ตีเหือดเรียบร้อยครับแหมประมาณแกลลี่ตัวใหม่ไม่ได้ครับแต่ซีไม่ไหวขออนุญาตเก็บคิวเองแล้วสดมันตี เก็บเอสกันไปไม่เอสดีกว่าเกิดมานะฮะแม่พี่ทำอะไรกันเหรอ พี่มานั่งดูเขาเล่นครับพี่มานั่งดูเขาเล่นครับ <laughs> สวยงามครับตอนนี้ก็มาเกียร์คลิปนะครับผม คนดูของผมครับ มีจิตวิญญาณนักแข่งกันทุกคนครับเขามาโชว์เทพให้เราดูกันฮะ สวยเลยเพื่อนสวยเลยเพื่อนในเกมชื่อโนหนึ่งไอดีน้องชายโอเคโอเคมา ทีนี้ก็มาครับจนน้ำชาติหนึ่งครับสตันเข้ามาอีกทีครับยังไงครับซิปเช็คพุ่มให้หน่อยครับแล้วเจอศัตรูเยอะพอสมควรนะจุดนี้ยังไงต่อจะทำยังไงต่อฮะไม่แต่ป้อมอากลางของฝั่งสีแดงเนี่ยมองค่อนข้างอึดจริงๆครับไม่แตกสักทีฮะ แบบนี้ครับกระโดดเข้ามาใส่ครับและมีประเด็นครับแล้วอมหลบหลีกเข้ามาก่อนแล้วตอนนี้มีประเด็นนัวตามนัวตามไทยโยเนียนบอยบีใส่สกิลอมเข้ามาทีหลบมาได้ครับแม่ไม่รู้จะทำยังไงต่อแล้วสกัดเข้ามาต่อยหนึ่งหมัดครับเจ็บแล้วเกินแต่ฟิกเกอร์หลบมาได้เหมือนกันแล้วใส่สกิลครับจะบินหรือเปล่าไม่บินครับเมื่ออยากสกิลน่าจะหมดแล้วตอนนี้ครับ carry ตัวใหม่ของนี่ยิงฟรีแล้วสกัดเข้ามาทุบหนึ่งทีอมเข้าไปทีอมสวยครับแต่ซิปเหมือนจะไม่รอดและสตาร์ก็น่าจะไม่ไหวครับแม่สวยงามจริงๆครับอยู่นี้ยอนของเราครับจะมายิงฟรีหรือเปล่าฮะ ยังครับยัง ถึงชื่อในตำนานครับ carry ตัวนี้ก็ค่อนข้างน่าสนใจนะฮะอยากเล่นด้วยทำไง เดี๋ยวตาหน้าผมจะให้เลขห้องนะฮะใครสนใจเล่นด้วยก็เข้ามาได้เลยครับเข้ามาก่อนได้ก่อนนะเข้าไปไม่ทันก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมจังหวะนี้ฮะสวยงามครับเก็บเข้าไปได้นะแต่เมื่อกี้ตัดไฟประธานกดผิดต้องขออภัยแล้วก็โดดมีประเด็นนะครับจังหวะนี้ carry ตัวใหม่ครับ เอาเรื่องอยู่ carry ตัวใหม่ แหมมาเคลียร์คลิปครับตอนนี้ก็ต่างคนต่างฟาร์มกันไปก่อนนะยังมีอะไรเกิดขึ้นครับแต่ไม่ไหวแล้วครับอันนี้แล้วเร็วขึ้นอีกกี่ตัวเร็วขึ้นอีก โอเคครับแค่นี้ก็พอครับแค่นี้ก็พอพออร่อยพออร่อยเจอว่ะเจอว่ะเอาเปล่า carry นะเป็น carry นะตัวอร่อยนะกระโดด ulti เข้ามาใส่ครับแล้วกระโดดมาแต่ฟองก็ flicker หลบมาแล้วเร็วขึ้นอีกกี่ตัวแต่สตูมีถึง4คนแบบนี้ไม่ไหวครับแม่ จากเสือกลายเป็นเหยื่ออีกแล้วครับคนเราฮะ จากเสือกลายเป็นเหยื่อและอมเข้ามาครับเดี๋ยวนี้ใส่เข้าไปทีและ stun ได้โดนหนึ่งทีครับแต่ damage ไม่พอจริงครับเดี๋ยวนี้กระโดดเข้ามาแล้วขออนุญาตบวยบินแต่ตอนนี้ซิปแทงให้เพื่อนอยู่ฮะทีนี้อมเข้าไปแล้วกิ้งหลุดๆเข้าไปใส่ยังแหม่อมเฉยๆ สวยงามมันนึกว่าจะเข้า แหมถ้าเข้าสวยก็สวยไปแล้วเข้าไม่สวยก็แย่นะครับสำหรับซิปของเรา ยังไงต่อครับยิงเข้าไปครับแต่ไม่โดนฮะอยู่นี้ carry โดนแบบรู้ดีฮะอยู่นี้สวยงามฮะสวยงามสถานการณ์แบบนี้จะทำยังไงต่อไปฮะ ก็ดูสถานการณ์ครับซิมของเราครับก็เปิด map นำทีมให้เพื่อนนะฮะแต่สกัดเราไม่ไหวแล้วก็ลงมาทุบหนึ่งทีเจ็บพอสมควรแล้วอยู่นี้อมเข้าไปแต่ว่าไม่ไหวของนี้เบนเก็บ2เก็บ3เก็บ kill ไปได้1ฮะแต่ลงมาไม่รู้จะรอดหรือไม่ครับอย่างนี้กระโดดเข้ามาใส่แล้วผลักเข้าไปหนึ่งทีครับมีประเด็นอมเข้าไปหนึ่งทีสวยงามจริงสำหรับอาซิกผมได้สวยครับลักกี้หลุดหลบไปก่อนทำให้ยอนรอดชีวิตกลับได้ครับแต่ฟอร์เรนของเรากระโดดเข้ามาลาม3ลาม4ลาม2กระโดดมาเก็บไปได้อีกหนึ่งฮะเอาว่ะแม่ดูเดือดเหลือเกินนะไม่รู้ใครจะอยู่ใครจะไปไม่รู้ใครจะแพ้ใครชนะครับมันดูเดือดมากครับเดี๋ยวก็ ฝั่งสีฟ้าได้เปรียบเดี๋ยวฝั่งสีแดงก็ได้เปรียบนะพลิกกันไปพลิกกันมาครับพอดีค่อนข้างเผ็ดกันนิดนึงนะครับผมแต่ด้วยซานต้าของเนียบวยบินครับแต่ไม่ได้บินครับ skill หมดแล้วโดนเรียบร้อยครับแหม่ damage ยิงชั้นแรงกว่าอยู่แล้วครับจังหวะนี้ก็มาใส่จะได้คาร์บอมเลยหรือไม่ครับไม่น่าไหวครับไม่น่าไหวแต่เหมือนจะหิวนะฮาคิของเฟียวครับกระโดดเข้ามาได้ครับบอมแล้วเก็บไปหนึ่งหรือเปล่าแล้วไกลอยู่ไกลไปแล้วเก็บไม่ได้ครับโดนป้อมยิงมานิดหน่อยแต่ไม่ลายอย่างรอดกลับมาได้ครับแม่ ได้สวยครับ carry ครับไม่กลัว อะไรวะ อะไรเพื่อนตอนนี้ครับมาให้เดินเข้ามาไปเลยครับโดนเข้าไปกิ้งหลุดๆเข้ามาแล้วไฟเดอะเกินแล้วเก็บ kill ไปได้สวยงามครับแต่นี้สกัดของเราต่อยเข้าไปหนึ่งเหมือนกันแล้วมีประเด็นหรือเปล่าฮะจังหวะนี้โอ้สวยงามฮะแหมแลกไปคนละหนึ่งชีวิตฮะแวร์ไฮกับยอนฮะ แลกไปคนละหนึ่งชีวิตก็ เสมอกันเสมอกัน ยังไม่ได้เกิดขึ้นนะฮะ ตอนนี้ครับเหลือ3-3เท่ากันนะฮะยังไงต่อครับก็มาเคลียร์คลิปมาเคลียร์อะไรกันไปเดินเข้ามาครับและเจอกับศัตรูครับใส่ skill ไปนิดนึงครับมีประเด็นแล้วก็เข้ามา ulti แล้วยังไงต่อครับแหม flicker หลบไปได้ครับจังหวะนี้ละยังไงอยากแล้ว อยากเล่นหล่อๆแหมมันดูเดือดนิดนึงนะมันดูเดือดนิดนึงนะจังหวะนี้ว่าสวยงามจริงฮะ โอ้โหและโดนลุมมือมันก็มาลึกแบบนี้ก็โดนลุมกระทืบเข้าไปครับไม่รอดครับสำหรับซิปของเราครับโรมิง มาเช็คพุ่มแต่ลึกไปหน่อยฮะ แหมก็ต้องนานนิดนึงนะนักแข่งของเรามันนักแข่งคุณภาพนะนักแข่งคุณภาพ เอาไม่เคยเอาใครลงเลยทีเดียวก็บอกเลยจริง ใส่เข้าไปครับโดนสตันเข้าไปแล้วอันตีเข้ามากดลามสามพยายามจะยิงสวนเหมือนกันครับสวนไปให้แต่ไม่ไหวจริงฮะศัตรูมันเยอะกว่าและแรงจริงๆฮะตอนนี้สกัดอาช้าเข้าไปแล้วตีครับโดนเช็คพงมาแล้วตุ้มเข้าไปในทีและเรียบแล้วครับล่วงไม่ใช่มุมก็ล่วงกันไปก่อนฮะและยิงฟรีสปอร์ตแล้วใส่เข้าไปมีประเด็นครับแต่เจ็บเองครับแต่ทางด้านบวยบินครับนัวตำไทยแล้วก็ลงมาไม่น่าจะรอดครับในนี้เหลือแค่ฟอนเลยคนเดียวเท่านั้นฮะจะไหวหรือไม่แล้วฟิกเกอร์กลับมาสวนยิงสวนเหมือนกันฮะไปยามปานดอกเข้าไปเดี๋ยวตีตอนนี้ ใจทำไงแต่ว่าต้องสวนแล้วครับเดี๋ยวนี้กระโดดมาสวนแต่ไม่ไหวจริงๆครับศัตรูเยอะแล้วเก็บไปหนึ่งนะแต่ตอนนี้เหมือนซิกจะเกิดมานะครับสำหรับ ลูกของนี้มีลูกของ มีร่างทองครับตรงนี้มี <laughs> อะไรวะ สวยงามครับสวยงามแต่นี้เมื่อได้เปรียบก็เอาดักซันเยอร์ครับแต่เหมือนซิปจะรู้นะฮะจำนี้มาป่วนนิดนึงฮะไม่ยอมไม่เอาฟรีๆนะฮะผมชอบแบบนี้ว่ะแล้วกันแบบนี้ว่ะ เหมือนเขาจะยกเลิกโครงการนะฮะแต่ว่าฝั่งสีแดงก็เหมือนจะฝืนนิดนึงฮะเพราะว่า ฝั่งสีฟ้าตายหมดแล้วไม่น่ากลัวเท่าไหร่จำนี้ว่าสวยงามแต่ซิปยังคงปั่นป่วนครับซิปไม่ยอมให้ได้ฟรีๆซิปจะล้าเลยเหรอโรมิ่งจะล้าเลยเหรอไม่ไหวครับโรมิ่งพยายามจะล้าแต่ไม่ไหวจริงๆเรียบ พยายามแม่ เป็นไปตามที่ผมคิดเลยว่าซิปจะ flicker เข้าไปนะแต่ว่า ช้าไปนิดนึงโอ้โหแรงแล้วเกินนะขอสวนแล้วกันมันแรงเหรอมันแรงสัตว์กระต่อยเหรอแลกกันไปคนละหนึ่งฮะแต่นี้ก่อนก็มาใส่นี่ซานต้าเรื่องอย่างล่วงมาแบบนี้ก็หนีไม่รอดครับแล้วยอนไปยังยิงฟรีแต่ต้อง flicker ลงไปก่อนครับแหมเจ็บแล้วเกินท่าน damage มันแรงสุดๆไปเลยลูกเพี้ยน จังนี้ว่ะ สวยงามฮะสวยงาม โอ้โหตอนนี้ฝั่งสีแดงค่อนข้างได้เปรียบกันครับตอนนี้ก็อยู่ที่ 48,000 ต่อ 50,000 นะครับฝั่งสีฟ้านำอยู่ประมาณ 2,000 นะฮะแหมดูจากทรงแล้วเหมือนฝั่งสีฟ้าสีเปรียบนะแต่จริงฝั่งสีฟ้าเงินนำนะฮะ สวยงามฮะสวยงามอย่างนี้สวยงามแต่ตอนนี้ครับมีประเด็นก็ใส่กันไปฮะจังหวะนี้ยิงฟรีสปอร์ตยิงฟรีสปอร์ตแล้วฝั่งเขาสามารถตีบ้านไปได้ครับแต่ตอนนี้ ยังไงต่อครับมีประเด็นยังไงต่อฮะจังหวะนี้ใส่เข้าไปลามสามลามสี่เขาฟอร์เรนของนี้อันรวยลามและยิงฟรีสปอร์ตและอมเข้าไปแล้วกิ้งหลุนๆเข้าไปยกสวยจริงๆฮะก่อนมาใส่3ใส่4แต่ว่าไม่ไหวครับมาแล้วตอนนี้ไม่สนใจแล้วอันดักเสื้อตีบ้านตีช่องตีมันตีช่องไปโอ้โหนักเกิดตีป้อมเกือบแตกฮะอยู่นี่ฮะยังไงต่อครับซันต้าของนี้บอยบินก็โดนสับและเก็บชาร์จไปได้อีกหนึ่งฮะโอ้โหเผ็ดจริงๆครับต้องบอกว่าเผ็ดจริงเผ็ดยังไงครับพลิกอีกแล้วฮะจังหวะนี้ฮะแหมพลิกกันไปพลิกกันมานะฮะตอนนี้เก็บ หมดครับฝั่งสีแดงเหลือแค่2คนเท่านั้นฮะสถานการณ์นี้จะแก้ยังไงครับสำหรับน้องสกัดกับ ตัวรุ่นตำนานของเราฮะ โอ้โหเรื่องจริงว่ะ แหม่ยังเหนื่อยพี่กันไปมึงมา ทั้งนานทั้งเจ็บคอ เสร็จเลย ไปกินข้าวกลับมา ดูเดือดมาก เนาะ โอ้ ขอสปอนเซอร์ยาแก้เจ็บคอได้ไหมเจ็บคอว่ะ <laughs> เจ็บคอ สวยเลยครับจังหวะนี้ฮะ แหมตอนนี้มีประเด็นก็ใส่กันไปครับเคลียร์คลิปกันไปก่อนนะฮะจังหวะนี้ฮะดูเดือดจริงฮะต้องบอกว่าคนดูผมมีคุณภาพทุกคนฮะ แหมอย่างเงี้ยเป็นนักแข่งได้เลยต้องเก่งจริงๆฮะแต่ละคน skill play นี่มันเดือดเดือดจริง ประมาณแค่เพียง1วิก็ตายได้แล้วฮะ เอาเรื่องว่ะ ก็มาเคลียร์คลิปกันไปก่อนนะฮะตอนนี้ต่างคนต่างฟาร์มครับแต่มีคนเนียนป้อมฮะจังหวะนี้จะรอดหรือไม่ครับแต่เลือด low เจ็บมากแต่ขออนุญาตสวนและเก็บ kill ไม่ได้ครับแต่สกัดขออนุญาตทุบหนึ่งทีโอ้โหแต่ไม่ตายครับเนื่องจากมีเกิดนะฮะตอนนี้ โอ้โหแต่เหมือนจะได้เกิดนะฮะแต่ว่าต้องแลกด้วยชีวิตครับสำหรับ อาเลนของเราฮะ ชาร์จเข้าไปครับตอนนี้เวเดก็ชาร์จเข้าไปแล้วทุบไปทีเจ็บเหลือเกินครับตาหน้าผมขอเล่นด้วยหนึ่งตา เอาหรอคุณไม่พากอ่ะพากเหอะ คุณพากเหอะ <laughs> ตอนนี้มีนักแข่งมารอแข่งหลายคนเลยมีคนจะเล่นด้วย 2-3 คนเลยคุณ พากก็ดีแล้วนะครับมีประเด็นครับใส่เข้าไปครับตอนนี้ตามโนตามไทยครับใส่เข้าไปทุบ3ทุบ4ครับกระโดดมาทุบลำสวนครับตามโนตามไทยเหลือเกินนะอยู่นี้มาลำสวนลำ3ลำ4เอาเรื่องว่าแต่ตายคู่แต่เหมือนฟอร์เรนจะมีเติร์ดฮะและเกิดเข้ามาครับฟอร์เรนมันโชว์ตึงนะตอนนี้ฟอร์เรนไม่ไหวแล้วครับสำหรับฮาคิของฟิลฮะ แม่ ไม่ขอเล่นตาหนึ่ง โอ้คนไม่พอดิคนไม่พอ คนเกินแล้วคนเกินแล้ว ไว้งาเจ็บคอว่ะ ฮาคิของฟิลตึงอยู่นะฮาคิของฟิลได้เป็นผู้เล่นใหม่แล้วนะฮะจังหวะนี้ ได้โชว์ skill ตึงๆกันไปเลยสกาย V1 ครับก็มาเคลียร์คลิปกันไปก่อนนะฮะ แหมกันเอ็นฟินมาแล้ว หมากันเอ็นฟินมา สวยงาม ก็ ตอนนี้ครับเมื่อได้เปรียบก็เอาดักซื้อกันไปก่อนฮะแต่ย้อนไม่ยอมไม่เอาครับตอนนี้ย้อนมาก่อกวนนะครับและยิงฟรีตบอดครับตอนนี้ยังไงต่อครับจะเป็น เอายาแก้เจ็บคอไหมโอ้เอาถ้ามีสปอนเซอร์เอาไม่มีสปอนเซอร์ให้เด สวยงามสวยงามนี่ก็สวยงาม สวยงามเพื่อนสวยงาม แหมผมคือแท้งโนหนึ่งว่ะ โอ้ไม่ได้แล้วคุณต้องเป็นโนสองแล้วผมมาแท้งโนหนึ่งคุณจะแย่งผมได้ไงอ่ะเดี๋ยวนะครับก่อนน้องเข้ามาลาม3ลาม4ครับแหมแต่เขาดูเลือดยิงส่วนครับแต่จะไหวหรือเปล่าครับ damage แรงขนาดนี้และอมเข้าไปทันทีครับแต่ไม่เอาไหวเขาจะเอาครับ ฮากี้ของฟิลจะเอาตลอดเวลาครับแหมไม่ไหวฮะเดี๋ยวนี้ว่ะคุณโฟนว่ะ สาบเข้าไปครับสาบเข้าไป นี่มันชาร์จแล้วว่ามันรู้มันชาร์จเร็วขึ้นอีกคิโตเร็วขึ้นโอ้โหแรงโคตรแต่มีเตอร์และเหือไม่ไหวอยู่ดีฮะอยู่นี้ฮะสวยงามจริงกระโดดมาทุบ3ทุบ4กระโดดมาครับตามภาพที่เลนดักซีเยอร์ครับก่อนว่าจะเอาจนได้ครับและฝั่งสีฟ้าครับได้ดักซีเยอร์มาแทนครับและจะเอาทูเลนต่อครับปาดอกเข้าไปแล้วเก็บคิวไปได้ครับมาสวยงามจริงฮะสำหรับฮาคิของฟิลครับและอมเข้าไปครับสำหรับซิมของเราครับกิ้งไม่กิ้งนะไม่กิ้งนึกว่าจะกิ้งรุน สวัสดีครับสวัสดีทุกคนครับสวัสดีครับ ตอนนี้ครับมาครับและอมเข้าไปแต่ว่า อะไรอะไรอ่ะทำอะไรอ่ะโอ้โหเน็ต ping เน็ต ping ชัดๆเลยเนี่ยเน็ต ping เชื่อผมเมื่อกี้เน็ต ping <laughs> ซิปเน็ต ping ฮะเมื่อกี้ซิป การตัดสินใจซิปคือซิปจะอมนะฮะแล้วก็จะกิ้งไปนะครับแต่เหมือนเน็ตมัน ping อ่ะอมไม่ติดแล้วก็กิ้งไม่ติดด้วย นะ อ๋อพอดีผมพูดผิดครับ <laughs> พูดผิด โรมิงโนหนึ่งอ่ะผมแล้วโรมิงแทงโนหนึ่งอ่ะผมแล้ว เลยเพื่อน ตอนนี้เหมือนเกิดปัญหาทางเทคนิคนะครับ อันเลนหลุดนะครับผมแต่ไม่สนใจครับเราไม่สนใจว่าไม่ได้แข่งแบบจริงจังและลามครับแม่อาคีของฟิลเขาคนนี้ลาม3ลาม4ลาม2เก็บเข้าไป1ครับแม่สวยงามจริงฮะคนนี้ครับอมโล่ให้ไป1ทีครับจะเข้าไปมีเหมือนมีเติร์ดแล้วก็ลงมาใส่นัวตามนัวตามไทยก็ลงมาตีแล้วอมซุปหมุนจำนัวแล้วเกินไม่รู้จะให้ยังไงครับก็ลงมาใส่ละปาติแต่หลบให้ทันครับแม่สวยงามจริงแล้ว งะผมพูดอะไรวะ แม่เมื่อกี้คือตุยเลนปาอันติใส่ฟอร์เรนครับแต่ซิมมาบางได้ทันนะครับผมแต่ตอนนี้ครับใส่บ้านใส่ช่องมาครับแล้วฮาคิของฟิลลาม3ลาม4ลาม2แต่ไปไฮยิงเข้าไปสตาร์งัดเข้าไปอมเข้าไปสวยครับแล้วกระโดดเข้ามาใส่นัวแล้วก็กระโดดมาฟิกเกอร์หลบเหมือนกันส้นไปไฮครับจังหวะนี้ฮะยังไงต่อครับตามนวลธรรมะจะจบได้เลยหรือไม่ครับและมีคลิปดังแบบนี้ไปไฮจะเคลียร์คลิปไหวหรือเปล่าแล้วใส่ซีตีแต่คลิปยังไม่หมดครับซานต้าไม่ไหวแล้วคราวนี้บอยบินแล้วบินเข้าไปแต่บินเครื่องตกครับแล้วแต่ไม่สนใจคราวนี้ตีป้อมแล้วครับเนื่องจากเวลามันล่วงเลยมา20กว่า22 นาที53 วิแล้วไม่ไหวแล้วคราวนี้จบเลยแล้วกันและบ้านแตกแหกขบวนครับทำให้ เกมนี้ครับทีมฝั่งสีฟ้ากลายเป็นผู้ชนะไปครับผมเย่ ไม้ตบมือฮะดูเดือดครับดูเดือดด้วยฟ้านะดูเดือดฟ้านะ มาเกมนี้นะ MP ทีมชนะก็คือฟอร์เรนติโนฮาคิของเฟียวนะค่า15ตาย8 S 15นะครับผมคะแนน MP ที่ 12.3 นะส่วน MP ทีมแพ้ก็คือ ทิ้งชื่อเป็นตำนานค่า14ตาย7 S 10คะแนนอยู่ที่ 10.6 นะผมแต่ว่าดีสุดๆกับ2ทีมนี้แต่ว่าโคตร ดูเดือดแหมกินกันไม่ลงเลยนี่ครับปาไป20กว่านาทีนะครับกว่าจะจบได้นะฮะ
เอาล่ะครับผมก็ขอขอบคุณคนดูทุกท่านนะที่เข้ามารับชมรับฟังจนถึงตอนนี้นะครับผมส่วนใครที่ชอบนะฮะสามารถกดไลค์กดแชร์และกดติดตามเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ตัวน้อยๆคนนี้ ได้นะครับผมวันนี้ก็เช่นเคยนะครับเจอกันใหม่เมื่อเกิดต้องการครับ